สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เย็นนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ แกงข้าวโพดนะคะ แกงข้าวโพดอ่อนหรือว่ายอดข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ แกงใส่น้ำใบยะนางนะคะ ข้าวโพดเย็นนี้ก็ มันแก่ไม่ทันนะคะเพื่อนๆ มันแก่ไม่ทันนะคะ ก็เลย ยอดมันนะคะ ยอดแล้วก็ จะได้เป็นฝักเล็กๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ยัง ไม่เป็นลูกทีนะคะ ก็จะเอามาแกงนะคะเอามาแกงกับใบน้ำใบยะนางนะคะเพื่อนๆเย็นนี้ก็เสียดายนะคะ ไม่อยากจะทิ้งนะคะเพื่อนๆทุกวันนี้ก็ข้าวของก็แพงมากเลยนะคะ ก็เลยจะเอามาแกงยังไม่เคยแกงนะคะ จะแกงเป็นครั้งแรกนะคะ ส่วนอันเล็กๆอย่างนี้นะคะเย็นนี้ก็จะเอาไปลวกนะคะ ตัดออก แล้วก็ไอ้ที่เหลืออย่างนี้ก็จะแกง ส่วนที่เป็นแบบนี้ก็จะเอาไว้ไป ผัดหรือว่าทำเป็นราดหน้านะคะ ถ้าอย่างนี้ถ้าแกงหรือว่าแกงไม่ได้แล้วเย็นนี้ก็จะต้มนะคะ ต้มกินน้ำมันนะคะเพื่อนๆทำเป็นชานะคะ อย่างนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราขี้เหนียวนะคะ แต่ว่าปลูกนี้มันยากมากเลยนะคะ ได้ฝักเดียวนะคะเพื่อนๆ ที่ว่าแก่นะคะ เห็นไหมคะ ได้เท่านี้เลย นอกนั้นก็จะเป็น ในลักษณะอย่างนี้นะคะ ยังไม่แก่นะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าแกงไม่ได้กินไม่ได้นะคะ มันแข็งเดี๋ยวนี้ก็จะต้มกินน้ำมันนะคะ เพื่อนๆ ฟังดูแล้วก็ตลกดีนะ ถ้าเป็นบ้านเราเขาก็จะไม่กินกันนะเขาก็จะทิ้งกันนะคะเพื่อนๆ แต่อย่างนี้จะเอาไปทำเป็นผัดนะคะ ผัดหรือว่าทำเป็นราดหน้านะคะเพื่อนๆ ส่วน ผมของข้าวโพดนะคะ ผมนะคะเป็น สวยมากเลยนะคะ อย่างนี้ก็จะเอาไปทำชานะคะ ไม่ได้ทิ้งนะคะเพื่อนๆ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทำชานะคะ จะทำชาไว้ดื่มนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เต็มเลย นี่คือผมของเขานะคะ เห็นไหมคะ อย่างนี้ก็ต้มแล้วเมื่อเช้านะคะ ก็จะออกหวานๆหอมๆนะคะเพื่อนๆ นี่คือชาของข้าวโพดนะคะ ผมของข้าวโพดนะคะ ก็จะทำชาดื่มไม่ทิ้งสักอย่างเลยนะคะ ก็ลำต้นใบเย็นนี้ก็ทำเป็นปุ๋ยนะคะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆๆๆแล้วก็ทำปุ๋ยนะคะ เครื่องแกงนะคะ ก็น้ำใบยะนางนะคะ แล้วก็ข้าวเบือพริกนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะเย็นนี้ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ เกลือผงปรุงรสแล้วก็น้ำปลานะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เราจะแกงนะคะ เพื่อนๆก็จะใส่หมูลงไปด้วยค่ะ หมูแล้วก็ หัวหอมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยค่ะ ทีนี้ก็จะหั่นเป็นท่อนอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็จะทำอย่างนี้นะคะ เหมือนกับเราทำแกงหน่อไม้นะคะเพื่อนๆทำเป็นอย่างนี้ไปเลยนะคะ อันนี้ก็ตัดอันนี้ก็เอานะคะเพื่อนๆที่เป็นดอกๆอย่างนี้ ก็จะทำอย่างนี้นะคะ ส่วนแบบนี้นะคะยายนิดก็จะตัดออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือ จะเอาไว้ทำราดหน้านะคะ อันนี้เราก็แกงนะคะส่วนที่เป็นอย่างนี้อ่อนๆนะคะเพื่อนๆเราก็จะแกงนะคะเพื่อน ประหยัดการซื้อผักได้มากเลยนะคะ ผักก็แพงมากเลย หาเงินนี่หาเงินลำบากแต่ว่าเวลาตอนนี้ข้าวของมันแพงมากนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้นะคะ แกงเอาไปแกงนะคะ ถ้าเป็นที่เมืองไทยเขาก็จะทิ้งกันนะคะอย่างนี้เขาก็คงจะไม่กินกันนะคะ เราจะมาทำอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ น้ำแกงเราก็เดือดแล้วนะคะเย็นนี้ก็จะใส่ ข้าวโพดลงไปนะคะ ใส่ยอดข้าวโพดนะคะ อย่างนี้ก็จะใส่หมูลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เกลือนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ อย่างนี้ก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะเพื่อน นิดหน่อยนะคะ ใส่เยอะมันจะเค็ม แล้วก็จะใส่ใบ โหระพาใบกะเพราโหระพาลงไปนะคะไม่มีแมงลักนะคะเพื่อนๆอันนี้คือใบกะเพราที่ยายนิดปลูกไว้นะคะยายนิดก็จะใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาลงไปเลยนะคะ สักเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ชิมแต่ว่า แกงยอดข้าวโพดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะคะ อร่อยหวานนะคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลย แกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆรสชาติก็จะคล้ายๆแกงยอดอ้อยนะคะ ถ้าใครเคยกินแกงยอดอ้อยนะคะ ก็จะออกหวานๆนะคะเพื่อนๆ และในคลิปนี้ยายนี่ก็อยากจะถือโอกาสนะคะ ขอเชิญนะคะ ขอเชิญเพื่อนๆนะคะเรียนเชิญนะคะ เป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะคะ ทอดกฐินสามัคคีนะคะณวัดทุ่งศรีสวยบ้านโนนพอกหมู่ 6 ตำบลเชิงชุม อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร นะคะ ในวันเสาร์ที่ 15 เดือนตุลาคม 2565 แรม 5 ค่ำเดือน 11 นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่บ้านใกล้เรือนเคียงก็ขอเชิญไปร่วมงานได้นะคะ ทอดกฐินนะคะเพื่อนๆณวัดทุ่งศรีสวยนะคะ บ้านโนนพอกนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็ เชิญไปร่วมงานนะคะ ทอดกฐินนะคะ ทอดกฐินสามัคคีหาเงิน สมทบทุนสร้างศาลาโบสถ์นะคะ สร้างโบสถ์สร้างศาลานะคะเพื่อนๆ ก็ใครอยู่ใกล้ก็เรียนเชิญนะคะ ชาวจังหวัดสกลนครนะคะณวัดทุ่งศรีสวยนะคะ ทอดกฐินนะคะ วันที่ 15 เดือนตุลาคมนะคะ แรม 5 ค่ำเดือน 11 นะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ